กมายให้เราพิชิตและคิดตามจะคือคำถามที่ท้าทายให้เราแก้ มีเหตุมีผลค้นดูนี่ความจริงแท้แท้จริง คือคำตอบนั้นพบกันไม่ยากเลย ไม่ยากสักนิดแค่โจทย์คณิตด้วยคิงแมท โจทย์มีให้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤตยาวิชัยดิษฐ์ชื่อเล่นเจเจค่ะ อายุ 12 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากคิงแมทสาขาหลังสวนจังหวัดชุมพร ออกมาแก้โจทย์ปัญหาจากหนังสือยูคลิดป .6 เล่ม 5 หน้าที่ 16 ข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า มีครึ่งวงกลม 4 ส่วนที่มีขนาดเท่าๆกัน อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาวของเส้นรอบรูปเป็น 48 เซนติเมตร ดังรูปทางขวา จงหาความยาวของเส้นรอบรูปของส่วนที่ระบายสี เรามาเริ่มแก้โจทย์กันเลยนะคะ 1. เราจะหาเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม โดยที่เราจะเห็นว่าความยาวของเส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจะมีขนาดเป็น 6 เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม ซึ่งดูได้จากตรงนี้นะคะ เราจะดูเป็น 1 2 3 4 5 6 ซึ่งจะได้ 6 ส่วน ฉะนั้นความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของรูปวงกลม จะมีขนาดเท่ากับ 48 หารด้วย 6 จะเท่ากับ 8 เซนติเมตร ซึ่งเป็นความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม 1 วง ต่อไปเราจะหาความยาวของเส้นรอบรูปของส่วนที่ระบายสี ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ โดยเราจะหาจากความยาวของเส้นโค้งของครึ่งวงกลมคูณด้วย 4 บวกด้วยความยาวของความด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคูณด้วย 2 ซึ่งจะเขียนได้อย่างนี้ค่ะ 8 คูณด้วย 3.14 คือพาย คูณด้วยเศษ1ส่วน2คือรูปวงกลมที่มีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ คูณด้วย 4 ซึ่งตามที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็บวกด้วย 8 คูณ 2 8 นี่คือความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ จะเท่ากับเราจะเริ่มคำนวณจากวงเล็บแรก และทำให้มันง่ายโดยการตัดค่ะ เอา 2 หาร 2 เป็น 1 2 หาร 8 เป็น 4 3.14 คูณด้วย 4 จะได้เท่ากับ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 1 4 บวกอีก 1 เป็น 5 4 3 12 เราจะได้ 12.56 6 12 วงเล็บแรกเราจะได้ 12.56 เราจะเริ่มคำนวณวงเล็บที่ 2 8 2 16 ซึ่งเราต่อไปเราจะคำนวณจากด้านหน้าก็คือ 12.56 คูณด้วย 4 จะเท่ากับ 4 6 24 20 ใส่ 4 ทด 2 4 5 20 20 บวกอีก 2 ใส่ 2 ทด 2 จะได้เท่ากับ 4 2 8 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 10 ทด 1 4 1 4 4 บวกอีก 1 ที่ทดไว้เป็น 5 เราจะได้ 50.24 เราจะบวกกับ 16 ซึ่งเป็นวงเล็บที่เราคิดไว้ในตอนแรกค่ะ 4 4 บวก 0 ได้ 4 2 บวก 0 ได้ 2 6 บวก 0 ได้ 6 5 บวก 1 ได้ 6 จะได้เท่ากับ 66.24 ดังนั้นความยาวของเส้นรอบรูปของส่วนที่ระบายสีจะเท่ากับ 66.24 เซนติเมตร หนูขอจบการนำเสนอการแก้โจทย์ปัญหาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ